สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองคาย ร่วมกับสโมสรโรตารี่หนองคายและอบต.ด่านศรีสุข มอบเครื่องอุปโภคบริโภคและอาหารกล่องปรุงสุกแก่กลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ลานอเนกประสงค์หน้าองค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคาย นางรณิดาเหลืองทิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พร้อมด้วยว่าที่พันตรีอภิญญา ศักดินันท์ นายอำเภอโพธิ์ตาก นางบุญรดา ทัพมงคล พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองคาย นายอชิรพัฒน์ สิงห์ทรายขาว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุข เจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองคาย ทีมวันโฮมและสโมสรโรตารี่หนองคาย ร่วมกันดำเนินการจัดกิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมโครงการเกี่ยวกับการจัดสวัสดิการเพื่อช่วยเหลือผู้พิการที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า โดยศูนย์บริการคนพิการจังหวัดหนองคาย ได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้พิการผู้พิการในพื้นที่ตำบลด่านศรีสุขจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ชุด กิจกรรมของสโมสรโรตารี่หนองคาย โดยได้รับความร่วมมือจากโรตารี่อินเตอร์เนชั่นแนลภาค สองห้าหนึ่งศูนย์ ซัปโปโร ประเทศญี่ปุ่น มอบถุงยางชีพให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ตำบลด่านศรีสุข และตำบลโพตากที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าสิบ ชุด และร่วมกันส่งมอบอาหารกล่องปรุงสุก สี่ร้อย กล่อง ให้กับผู้พิการและผู้สูงอายุตามโครงการแบ่งปันน้ำใจช่วยชาติวันละบาท โดยกลุ่มงานกิจการด้านสังคม สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองคาย ซึ่งได้รับการสนับสนุนอาหารจากนางรณิดาเหลืองทิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ทั้งนี้เพื่อจัดสรรแบ่งปันให้การช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุ ผู้ยากไร้ ผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เป็นการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ในเบื้องต้น และเพื่อเป็นแรงกำลังใจช่วยบำรุงขวัญให้แก่ประชาชนและชาวบ้าน ที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนจากสถานการณ์ดังกล่าว
ใกล้ๆนี้นะครับ เดี๋ยว เราจะเคลื่อนขบวนไปเยี่ยมหรือไปมอบให้ที่บ้าน